โลมุยปีปอเซิร์ฟเทส โลเทสลือเฮยอ่ะ ลือเฮย ครับนี่ก็ใกล้วันปีใหม่ถือว่าวันปีใหม่แล้วกัน เราขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับบุรีรัมย์ดีเซล ประสบแต่ความสุขความเจริญปีใหม่นี้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาคิดอยากจะได้เงินขอให้ได้เงินเป็นถุงๆเป็นถุงกระดาษนะถุงปุ๋ย คิดอยากจะได้ทองก็ได้ทองเป็นก้อนๆก้อนใหญ่ๆก้อนละ50 กิโลดีไหมโอ้เยอะไป ครับขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงการงานขอให้เจริญก้าวหน้า ให้เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของบริษัทกันไปเลยเด้อโอ้ อวยพรหนักขนาดนี้ขนาดนี้ดีแล้ว ซื้อหวยถูกหวยซื้อลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆเอามาแบ่งผมบ้างคิดถึงผมบ้างนะ สวัสดีครับ สวัสดีไปทางบุรีรัมย์ดีเซลเขาบอกมิตรภาพแห่งท้องถนนครั้งที่หนึ่งแล้ว เราก่อตั้งมาเพื่อช่วยเหลือสังคมอันไหนช่วยได้เราก็ช่วยครับบุรีรัมย์ดีเซลครับ ขอบคุณประธานใหญ่ประธานโอเล่ถูกไหมนาโกโตกระบะซิ่งครับ009ชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่เกิดเขมรนั่นดิ รองประธานครับ ป๋าต้นครับ ทับจัดโมนี่เขมรแน่นอนเนี่ยจัดโมเลยโม001ครับเฮ้มาย่างหอยเกิดเลย รองประธานครับ เสียยวดรถซิ่งครับวิ่งสติ๊กเกอร์อย่างเดียวครับ047ครับอย่างอื่นก็ไม่ทำก็วิ่งสติ๊กเกอร์อย่างเดียวอย่างอื่นแค่ไม่เคยสนใจ เสียเบิร์ดครับ เสียเบิร์ดเจเฟิร์นคนโก้ครับ004นะฮะ คุณนิพนธ์ครับ สายตันทางเรียบครับชอบเพลงไม้มัธยมเดี๋ยวจัดให้073ครับ เพชรเจริญคาโอดิโอครับ สงสัยติดตั้งรถยนต์โอ้ติดตั้งเครื่องเสียงบ้านเย้ยม่วงครับอยู่แถวประคำมั้งนี่ คุณเจมส์ครับดีเซลประคำครับ197ครับ เสียวีเจเฟิร์นฮะลำไรมาศ050เด้อ เสียทมเจ๊น้อย ไม่แต่ทมหน่อย มีทมมีตุ้ยด้วย002ครับ เสียยุทธนะฮะ เสียยุทธเจ๊ปุ๋ยครับสถานีหนองตาดบุรีรัมย์นี่นะครับ068เด้อ พ่อน้องเบสครับสองแถวซิ่งบางปู283อยู่แถวบางปูไอ้ซิ่งระวังเด้อเดี๋ยวก็ให้ดูดนะ ไม่ใช่ดูดให้เป่า เสียเท่ครับเห็นไหมถ้าผิดชื่อขออภัย น้องนายบ้านโคกสูงครับลำไปมา069นะฮะ เสียเอเคยสุรินทร์นี่แหละ141ไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่ได้บอกมา เสียโน้ตที่ปรึกษาแอดมินครับโซนปู่เจ้าสมิงพรายนะ ขอบคุณไปทางไอ้หนุ่มคลาสสิกครับช่างภาพครับบุรีรัมย์ดีเซลของเรา129ครับ น้องตาลไอ้หัวฟูบ้านนะซัมเขียดมีบ่ซัมเขียดสงสัยจะเขียดหลายเลย ช่างน้อยแอดมินโซนระยองฮินะฮะ เสียหมานเจ๊น้อยบ้านโคกสูงครับ ขอบคุณไปทางสมาชิกนะครับ แอดมินทุกโซนด้วยความรักและความเคารพทุกท่านนะครับ จากประธานใหญ่และรองประธานด้วย และเสียทนเสียทนนะสงสัยจะทนหนัก มีเท่าไหร่ทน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 ไปเสียทนเจ๊เกตครับละครกุยโอ้จ่าโดยแล้วดิโอ้ยเดือแล้วดิจีดุงไปโอ้จีดุงได้ยังไงเดี๋ยวมอบเพลงกุยฟัง006ครับ ด้วยนะเฮ้ย เฮ้ยเด้งเฮ้ย ขอบคุณเสียตั้มครับ029และเสียบาส030และเสียเมา40ดีกรี เสียเมาเนี่ยโอ้สายเมาสายเมาเสีย10ดีกรีเฮ้ยอยู่เลยโอ้เจ็บโง่ เสียนบครับ124ครับ คุณเจนดีเซนด้วยนะ เสียอินแอดแมนโซนนะอยุธยานะ เสียเบนครับแอดมินแหลมฉบังครับคนประจำคนบ้านประคำหน้าตาดี ในมือครับมือใจไม่ละออละเฮ้ยก็กระลอโอ้ยเอ็งอยู่ อ่ะขมาสกราวเด้อแอดมินโซนอมตะนครดีอยู่นะเกิดสกราว เกิดตั้งอ้อนไง